สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เรียบร้อยเลยครับสีแดงโครม ลมแรงครับ ขนุนฉีกขาดครับกิ่งใหญ่ นะฮะ กำลังมีลูกหลายลูกเลยกิ่งนี้ เรียบร้อยครับเพชรราชา ดูครับ เพชรราชาเรียบร้อย สงสัยจะต้องทำอะไรนะ ซุปขนุนกินแล้วมั้งครับดู โอ้ลูกนั้นกำลังสวยเลย เรียบร้อยเลย ลมแรงครับลมแรง กิ่งหักเลย ลมแรงมากครับมาเป็นระลอกระลอกฟูฟูวูบมาเลยฮะ มาเป็นลูกๆครับถ้าเกิดมาสม่ำเสมอมันก็ไม่หักแล้วครับ นี่มาเป็นลูกๆฟูบฟูบเหมือนมันแรงผลัก นะฮะ ลมแรงครับ ดูเงาะผม จะมีดอกไหมเนี่ย เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวจะเอา ลูกอ่อนไป ต้มนะครับ ทำซุปนะต้องดูใน YouTube แล้วเพราะไม่เคยทำครับ แล้วก็เดี๋ยวจะตำป่นนะครับ ตำน้ำพริก เอาไว้ได้หลายอย่างอยู่ครับ ขนุน ทำกินได้หลายอย่างอยู่ ทำอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยนะครับ โอ้เสียดายครับลูกกำลังสวยๆว่าจะมาตัดแต่งลูกอยู่นะครับ พอจะเอาลูกเล็กๆออก ไม่ทันซะแล้วดู หลายลูกเลย เสียดายจริงๆเสียดายจริงๆขนุนเพชรราชาครับ ถือว่าเขาจะ เป็นโรคด้วยหรือเปล่า เป็นเชื้อราครับ น่าจะโดนเชื้อราเล่นงานนะครับ น้ำขังทำง่ามมา เสียหายเสียหาย เพชรราชา เรียบร้อยซะแล้ว ฮะ เตรียมมีดมาแล้ว เดี๋ยวจัดการ ดูว่าลูกกำลังเยอะเลย สวยด้วย โอ้ลูกนี้กำลังงามเลยฮะ ลูกใหญ่เลย นี่ เม็ดก็คงจะโตแล้วนะจะทำให้กินไม่ได้มั้ง เฮ้ ที่เห็นนี่คือทุเรียนนกหยิบครับนกหยิบ นกหยิบ4 ปี 2 เดือน ได้สำนี้ครับ ของน้องสาวเป็นดอกเลยครับ ปลูกพร้อมในวันเดียวกัน โตกว่านี้2 เท่า โอเคครับผม เดี๋ยวจะจัดการขนุนก่อนครับ จะไปทำอะไรนะคิดดูก่อนครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ